ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้ายายหวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้พามาเฮ็ดแฮมคั่วพริกขิงจ้าทุกคน ส่วนผสมก็บ่มีหยังวุ่นวายจ้าทุกคน มีขิงจ้า มีขิงมีแฮมเราจ้าทุกคนตวงแล้ว ก็มีพริกมีหัวหอมมีกระเทียมจ้า ยายหวีว่าสิคั่วใส่อันเห็ดหอมนำทุกคนแล้วก็มีบรอกโคลีใส่นำจ้าคุณค่าทางอาหารจักหน่อยเนาะจ้าเนาะจ้า ปรุงรสบ่มีหยังมากมายเด้อทุกคนยายหวีจะปรุงรสด้วยไอ้ ซอสโซยุผงชูรสน้ำตาลบ่ใส่เลยจ้าทุกคนผงปรุงรสสามอย่างแค่นั้นจ้าคั่วแห้งๆพี่น้อง คั่วแห้งๆจ้า จ้าแฮมอันนี้คอกชิงเกินที่ยายหวีเคยเฮ็ดไปในอันคั่วพริกเกลือแล้วจ้านี่ เด้อจ้านี่ อันนี้โพเลทุกคนโพเลกระเทียมฝรั่งทุกคนกระเทียมต้นใหญ่ๆจ้าทุกคน แล้วก็มาตัดยอดตัดก้านมันออกหอมผัดใส่ทุกคน มีประโยชน์ด้วยกันเนาะ โอเคจ้ะยายหวีจะตั้งตำก้อนนึงก็ตำกระเทียมกระเทียมพริกจ้ะอันนี้จะผัดเอาลงไปผัดจ้ะคั่วแห้งๆทุกคน แซ่บทุกคนคลุกเข้าเนาะ เขาเฮ็ดกินง่ายๆเนี่ยจ้ะทุกคนทุกมื้อนี้ บ่ว่าอิหยังก็แพงหมดทุกคนของแพงมากเลยบ่รู้คือกันนะทุกคนยายหวีอาจจะได้กลับไปอยู่ไทยเพราะว่า ค่าอพาร์ตเมนต์แพงค่านู่นค่านี่หยังจักอย่างแต่ว่าก็ยังบ่รู้หรอกจ้าทุกคนอยู่ไปก่อนสินะ ถึงให้ถึงอยู่ให้ถึงที่สุดจ้าถ้า สุดๆแล้วบ่เลยบ่อันมีหยังเกิดขึ้น ก็ได้กลับไปอยู่ไทยทุกคนค่าแรงค่าหยังแพงแต่ว่าค่าครองชีพก็สูงจ้าผักนางอ่างหญ้า อิหยังประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะแพงขึ้นจ้า นี่ได้ซื้อมาอาหารฝรั่ง แฮมนี่ มาเฮ็ดกินจ้าไปร้านเอเชียก็ได้ไปอยู่นะทุกคนก็ได้ซื้อได้อยู่ได้กินอยู่ละจ้า พออยู่พอกินทุกคน แต่ว่าสิว่าถึงเว้าถึงรวยนี่บ่ปานนั้นดอกเด้อค่าแรงขึ้นทุกคน ค่าครองชีพแพง ค่าบำบำนาญเงินแม่หม้ายก็ ลดนะทุกคนสอบถามตั้งแต่ป่วยแต่หยังมาหมดนะทุกคนขออภัยด้วยจ้าเว้านานแล้ว โอเคจ้ายายหวีจะเตรียม ตั้งหม้อก่อน ตั้งหม้อให้ร้อนๆแล้วก็เอาคลุกกับเอาแฮมเอากระเทียมไปคั่วเลยจ้า ทุกคนเรียบร้อยจ้ามาเด้อจ้ากินข้าวแลงนำยายหวีจ้า เอาแฮมมาคั่ว ใส่เห็ดหอมใส่นี่เลยจ้าบรอกโคลีแซ่บๆพี่น้องนัวมากเลยจ้าทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วจ้าเนาะแสงแสงได้อยู่จ้าทุกคนมื้อนี้เพราะว่ายายหวีใส่ไฟใหม่จ้า จ้า แฮมคั่วพริกขิงจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะจ้ะ หมอกลงเต็มเลยจ้ะเยอรมัน รถแล่นวุ่นวันวุ่นวันพี่น้องยายวีเปิดหน้าต่างเพราะว่าเฮ็ดกับข้าวเนาะ ได้เวลาเลิกงานเขาเจ้าพอดีเลยจ้ะเอาโอเคละจ้ะทุกคน คลิปบ่ยาวดอกเนาะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้ะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ จ้ะยายวีขอตัวกินข้าวก่อนเด้อทุกคนเด้อ ยายวีหามุมทุกคนหามุมถ่าย แสงมันแสงมันบ่ได้ทุกคนเวลาถ่ายรูปมันมืดเนาะ มาจ้าพี่น้องเรียบร้อยเนาะยายวีรีวิวไปแล้วจ้ามากินนำกันจ้าพี่น้องบัดนี้ กินนำกัน ยายวีหุงข้าวคีนัวจ้าทุกคนคีนัวสามสีทุกคน คีนัวก็มีประโยชน์ทุกคน จ้า เห็ดหอมเห็ดสดแซ่บๆเนาะทุกคนมันหวานดี สัตว์บ่พี่น้อง ข้าวแลงทุกคนเลย สั่นจ้า อืม หอมขิงมากเลยทุกคน หอมขิงมากจ้าทุกคน อืม เอาวุ้นเส้นมาใส่กับแซ่บด้วยเนาะทุกคนเนาะ เอาวุ้นเส้นมาใส่แฮ่งสิแซ่บจ้า ว่ามันคือคล้ายๆผัดขิงไก่ผัดขิงประมาณนั้นเนาะใส่อันนี้นำ โอ้คือสิจามนี่แหละพี่น้อง บรอกโคลีคำใหญ่ๆเลยจ้า อืม อืม แซ่บมากพ่อแม่ข่อย ผู้ใดบ่มักขิงก็บ่ใส่ก็ได้จ้าใส่แต่บักพริก อืม อร่อยมากนะทุกคน หิวข้าวจ้า แล้วพี่เฮ็ดบรอกโคลีบ่สุกปานใดจ้าทุกคน มืดตื้อๆพี่น้องเอ้ย สี่โมง อืม แซ่บมากเลยทุกคนเลย โอเคจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ มาขึ้นกดไลค์กดแชร์ยายหวีนำเนี่ยเด้อจ้าเด้อ อร่อยมากเลยนะทุกคน แฮมนี่เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า